สำบายดีบ่ บ่ได้พอกันโดน หายเจ็บหายจน ทุกคนเป็นจังได้ ถามข่าวด้วยฮา คืนฮอดและห่วงใย เอิ้นความสู่ใจ ก็ให้อยู่ดีมีแหงเด้อก็ให้อยู่ดี ช่วยแจง
เอาจะสี่ไม่ใช่ทางข่อยไม่ข้างล่างผลนังคักด้วยพุ่นอ่ะ
โอ้ยข้างล่างข้าก็สร้างถอบมาขึ้นตัวข่อย
ตัวแบบไหนครับ
เอาปะตัวจังเดี๋ยวข่อยมาหอดแต่เมื่อคืนนี่เนาะ
เอาจะมาหอดมองนี้นะ
มากอดมัว
เต้
บัดนี้คนงานแม่จะได้จังโทษนัดข่อย
คนงานในโทษนะเจ้า
เออ
บอกว่าย่ายเจ้าขันขันสิมาการมางานเจ้ามาก่อนมืองานหรอเด้อ
เออโทษจังสันข่อยบ่บาดอกโทษไปถ่ายบอกข่อยไปถ่ายอยู่ห้องเจ็ดพะนะ
ห้องเจ็ด
เออแต่ว่า
ห้องเจ็ดนี่คือห้องพักเพิ่นติ
ห้องพักเพิ่นน่ะตัว
เออเพิ่นโทษว่าจังไดย่าย
ข่อยไปอีกคนละเจ็ด
ไปพ่อเจ็ดได้สนะ
ไปอีกเจ็ดหนึ่งมิจะกองฟืน <laughs> นี่บอกเขาว่ากูได้ไหม
บ่แม่น บ่บ่แม่นเขาสิเผาเจ้าติปันนี่
จากขึ้นไปรอข่อยไปเผาบ่จากดอก
<laughs>
แต่ว่ากระสร้างต่อบ่พอกันมือขึ้นนี่เบิดมือกับบ่พอ
เออ
มาพอมือนี่กระดอกนี่เด้อผู้เจ้านัดไปน่ะผู้ยืนโปรโมอยู่นี่ล่ะ
ผู้ผู้ อันผู้โทรศัพท์หากันผู้เล่นเฟซบุ๊กผู้งามๆนั่นไหม
ค่ะก็เลยสิมอบคำก่อนให้เล่าสันดอก
ให้ผู้บ่าวหมายเลขห้องเจ็ดเนี่ยนะ มอบเลยครับ
จัง ถ้าจะรักรักใครรักไม่ยาก แต่ไม่อยากรักใครให้ใจเผลอ ถ้าจะรักต้องเลือกรักให้เลิศเลอ รักเพอเจอรักทำไมรักไม่เป็น
อย่ามาหักกันเลย
สุดท้ายแล้ว ไม่มีใครรักเราเท่าตัวเราหรอก
แมน
แม้แต่ตัวเรายังไปรักตากล้องเลย
<laughs> ว่ามันจะของคือเอาไฟเดียวบ่นอ
เอา
อืม
รักแค่นี้แค่นี้ก็แค่นี้ รักแค่นี้แค่นี้จะแค่ไหน รักแค่นี้แค่นี้ก็ดีไป รักแค่นี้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 
โอ้ยคันว่ามีมองไปก็เศร้าแค่นี้ละสันนะ
มันก็แค่นี้ตอนนี้บ่ไปใส่บ่ได้แม่ห้องเจ็ดเขาก็ตันปื้อลือเลย
อาเจ้าไปยังก่อนนี่
โอ้ยเบาเรื่องบ่สวงอกสวงใจ
เป็นยังไงครับ
คอยไปสแกนนายุธนาคารไปเหตุโครงการเล่าชนะนั่น
โอ้โครงการเราชนะ
เหตุจังไดกับบ่ได้ สแกนบ่ได้กับบ่ผ่านหมุนลุมลุมบัดสิบ้าน
เพิ่นว่าให้ไปธนาคาร
เออ
ไปธนาคารกับบ่ได้เพราะว่าคนหลายเพิ่นเลยให้ออกมาเฮ็ดอยู่ศูนย์ต่างๆแต่ว่าผู้ใหญ่บ้านแต่ละบ้านจะผู้ใหญ่บ้านบ้านหวานพี่น้องทางสั่งเป็ดจังซี่เพิ่นประชาสัมพันธ์บอกว่าวันพรุ่งนี้จะมีการเคลื่อนที่ของเจ้าหน้าที่เพิ่นออกมาบริการนอกพื้นที่
เพิ่นประกาศแต่เมื่อคืนเนี่ย
ครับ
ว้ายสัมพ่อข่อยได้บัตรหนึ่งไปในในกระเป๋าเลยอีเมียไปเอาไอ้ข่อย
ได้คิวที่เท่าไหร่ล่ะครับมาก่อนมูนี่
คิวที่ร้อยสามสิบนี่ละ
คันคิวที่ร้อยสามสิบไปนางถ่ายคิวหนึ่งเพิ่นสกอนเด้อ
เฮ็ดไห้ได้เด้อไปสแกนอยู่อยู่ธนาคารบ่ได้
ได้เลยได้เลยเอา
นั่งถ่าก้อนตี
นางถ่าสกอนพี่น้องที่เหตุการณ์ในงานอยู่นี่มันได้เฮาชนะอยู่
โอเค
มกรากุมภามีนา
บ่บู
มีนาเมษา
เมษาพฤษภา กรกฎามีถุนา
กันอีกา
โอ้ยเศร้าซะ คันว่ายากมันจะว่าเสาะ ประเทศไทยมีอยู่ที่กรกฎาอยู่หลังมีทุนา
ว่ายุใส่กระซ้ำหัวปอดมันเปียกฮือ
ผู้ปาด แอกทีมเตี้ย
อู้หูยคอยยุ่นี่คอยว่ามันเพิ่นตั้งแต่เลี้ยงจังว่าควายดอนบ่แม่นต้สนา
เพิ่นเลี้ยงหยังสั่น
แม่ยัง
อันเลี้ยงงูเหลี่ยมอ้อพร้อม
มันบ่แมนงูเหลี่ยมอ
ไม่หยังขนาด
เห็นอมจนน่ะนะสอบโอ้
จะมาเว้าจะมาเว้าคอยศูนย์ให้เขาพ่อแห้งแล้ว
สิวให้หยังครับ
บ่แมน
ศูนย์ให้ไอ้กี
อีนี่บ่แมนอันเห็นโอมเด้นี่
แม่ยังเอี้ย
ไม่หยังขนาด
ขี่กระป๋อมแม่ไข่
คันขี้กระป๋อมบ่ไล่แบบนี้อีกีเป็นหยังผ้าเป็นหยังครับ
อีกี่ป้าข่อยหลงทาง
ลงไปใส่
พูด ข้อคุ้ยผุนจะเป็นยุใส่
บ่หลงแสดงว่าคุณกีนี่บอกถือแล้ว
แมนบอ
ส่งไปคอกควายน่ะถือแล้วดีบ่ส่งไปคอกสร้าง
มันไม่อยู่ตีคอกสร้างนู่นนี่
จักแล้วค่อยว่ามันหุ่นบ่ต่างกันดอกกับควายนั่น
ทุกทุกยากยากก็ยังว่าเนาะ
ไม่ยังไรเก
เอาอยู่เฮี้ยงอยู่ดีๆกับว่าอยู่ไปธนาคารพุ่นแหม
เอาไปเห็ดอย่างธนาคาร
เอามึงเห็ดคือกูบ่เท่าไปสแกนธนาคารเขากะไลมาผีไปไปธนาคารเขากะไลหนีบ่ให้เฮ็ดเดี๋ยวนี้
เอา
มันออกกันญาติเป็นโควิด
ญาติเป็นโควิด
เออแต่ว่าได้ยิน
มึงไปใส่บ้านี่
แต่ว่าได้ยินพยาบาลเพิ่นประกาศว่าสิมาสแกนหน้าให้มาลงพื้นที่
ที่
ผู้ใหญ่บ้านอยู่นี่แหละครับ
ใส่ผู้ใหญ่บ้าน
โอ้
นี่แหละครับ
สวัสสวัสดีค่ะท่านพ่อผู้ใหญ่
ครับผมอันพักกันได้คิวน้ำเพลินไป
โอ้ย
อันนี้คิวที่สามร้อยที่ร้อยสามสิบเก้า
ร้อยสามสิบเก้าค่ะ
จ้ะมาแล้วมาแล้ว
อีนี่
ก้อยร้อยร้อยแปดสิบสาม
ร้อยแปดสิบสามซื้อว่าจะไหนครับ
จ้า เสื้ออสมปลุกลูกค่ะ
อสมปลุกลูกได้ร้อยแปดสิบสามแมันบ่ครับ
จ้า ค่ะ
เอาไปนั่งก่อนส่วนผู้นั้นล่ะครับ
ได้คิวร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้าซื้อว่าจะไหนครับ
ซื้อว่าตองอู
โอ้นั่งเลยครับเอาส่วนคนมาก่อนมาท่านได้ถามซื้ออันผู้มาก่อนนี่ซื้อว่าจังไหนก่อนครับ
จ้า เอา
ซื้อว่าจังไหนผมลืมลืมถามครับ
อีลาฮะล่ะซื้อว่าจังไหนอีลาบอบฮะนา
หนูตี
ฮะ
หนูตี
เจ้านั่นล่ะซื้อว่าจังไหนครับจะได้ลงถือครับ
เพื่อ
หนูตี
เจ้านี่แหม่ซื้อว่าจังไหนกับเจ้าหูเจ้าเป็นอะไรก่อนซื้อเจ้านี่แหม่
ก็จังว่าข่อยเนี่ยซื้อหนูตี นั่งหนูตีนั่นน่ะ
โอ้เราซื้อหนูตี้
ซื้อหนูตี
โอ้ซื้อหนูตี้
เอ๊ะ
นามสกุลครับ
ถามไผ
เอากระถามเจ้าหันทั่วหนูตี นามสกุลอีหยัง
นามสกุลเจ้านั่นแหม
ถามไผ
มันบ่แม่นจังสันเจ้าบ่ได้ยินเด้อนั่งหนูตี้เนี่ยนางสาวหนูตี้นี่นามสกุลเจ้านี่แหม
โอ๊ยหมดเจ้าบ่รู้เรื่องหมดเจ้าตั้งปึกก็แต่ว่าซื้อข่อยในซื้อหนูตีน้ำตระกูลนี่ถามไผ หนูตีถามไผ
เออถ้าจังสันคุณหนูตีถามไผนั่งสะก้อนสั่นขันว่าจังสันน่ะ
โอ้ยอีหามเอ้ย
พ่อผู้ใหญ่
ซื้อบ้าเงินมาอยากก็สมอมาเรียกเนาะ
ไม่อยาก
ขันยากหลายซื้อบ้าเงินมาอยากอยู่ในวัดมันก็มาไปเรียกเอาอยู่น้ำถาดพุ่นน่ะ
โอ้ยภาษาซ้ำซึมมันมวนอยู่ในวัดกูบ่อึดบ่อยากดอกตะกี้น้ำสกุลกูแห่งมวนก็นี่
คือนามสกุลวางอะไรล่ะเก้
ฟอนอ้อมพ้น
ก็ว่ามวนเอาแม่ยังฮะเนี่ยเฮ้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 ยเอาแม่ยังไฟช็อตเนี่ยฮะเนี่ย
โอ้ย
เอาแม่ยัง
โทรศัพท์คอยตั้งสั้นไว้
โอ้ว่ามันร่างกายไฟมีไฟฟ้าสนอกเว้ย
ว่าสิไปเบิ่งหมอลำนั่นอุ้ย
กูว่ามันบ้ากว่าเบามันบ้าหมู
พระเอกหมอลำโทรหาข่อยพระเอกวัดโทรหาข่อย
เอารับสายซะสัน
ฮัลโหล พระเอกวัดบอกค่ะ จ้าที่รัก
พูด
โอ้ โอ้ยมาทำชัยชนะอยู่เดี๋ยวได้ชัยชนะจะไปทำอะไรออนไลน์ให้นะคะที่รักค่ะ เออเออเออจ้าจ้าจ้ารักนะจุบจุบรักนะจุบจุบ โอ้ย
โอ้ผู้บ่าวโทรมา
นั่งตรงไหนก่อนค่ะผู้บ่าวโทรมา
เอาเชิญไปนั่งอยู่น้ำกันพนละครับ
อันจะให้ฉันนั่งใกล้อีนี่หลายค่ะ
มันเป็นอย่างครับ
ฉันขี้เดียด หน้ากากกับว่าใส่
เอา
ฮะ
คันมาโทรศัพท์โทรศัพท์ข่อยกับเขาคือกันละฮะเนี่ย
เอาโทรศัพท์มันไม่ใช่มาอย่างแต่ย่ำนี่แต่ว่าจากย่ำคนแสดงกี่ตีฮะนี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพอเยอุดโทรมา
พยุโทรมา
เออพอข่อยโทรมา
เอารับสายซะสนะ
เดี๋ยวขอเวลารับสายแป๊บหนึ่งเด้อ
ครับผมครับแต่อย่าบอกโดนนะบอกแล้ว โอ้ยมันกดปุ่มเอาก็ได้อยู่มองหามันกดมองกลางๆกันรูดมาบ่ได้นั่นน่ะ
ไว้กลับมาบอกข่อยเนาะ
ตายบ่โทรศัพท์ปะนี่มุนอับยับบ่
มุนบ่มึงบัดนี้
ฮัลโหล พอเยอุดติ
คือทอดพอยังย่ำนี่เนาะเนาะ
โอ้ กำลังล่ำกำลังล่ำอยู่
เออบอกเล่า
เออเดี๋ยวนี้ล่ำอยู่เลยเพีย
เลยบ้าตีอุดรแหม
เออเลยขอนแก่นมาอุดรนี่แม่พอ ฮะ เกิดเลี้ยงไง
ไม่หยังล่ะ
เป็นหยังอีปุก
ใจเย็นๆเด้ออสม
เกิดเลี้ยงไงแล้ว
ตั้งสติตั้งสติอย่าหายอย่าหาย
เลี้ยงหยัง
เป็นหยังปุกมึงเป็นหยังปุก
เกิดเลี้ยงไง
เรื่องหยังเรื่องไงอีห่ามึง
รถส้น
โอ้
เฮ้ยผู้ใดเป็นหยังบ่ล่ะปลูกถามพวกนี้
เลี้ยงข้อขาดบาดใจ นี่ผู้เป็นหยังบ่
เป็นอย่างไรบ้าล่ะพ่อ ตายเลยตี
โอ้ยหนอ ว่าน่าเลยการไปการมา
โอ้ขอแสดงความเสียใจนำได้บ่ที่นี่เด้อ
ตายเลย
ตายเลยวันนี้แม่
พี่น้องเฮาติปลูก
ตายทั้งเมียทั้งลูก
ว้าย โอ้ยน้อยๆอยู่กับไปน้ำแม่เนาะ
แม่ป้าพ่อลุงหรือแม่นอาวอาเฮา
อีหยังเดี๋ยวนี้ปุก
แม่หน้า
เป็นหยังไผ่
รถเหยียบใกล้เมลอนกู
โอ้ยโอ้ย
อีปอบทางท้องมึงเอ้ยกูตกอกตกใจเบิด อีห่ามึง
ว่าไก่ไม่หลอกก่อนซื่อ
ขอโทษ
นั่ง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 
จ้าจ้าจ้า
ถ่าคิวหนึ่งซะก่อน คิวหนึ่งมันบ่ทันได้มา
มาล่ะมา
อ่าแม่
ยากแต่ตัว ชั่วสิได้แล้วเพิ่น ได้คิ้วแล้วก็ยังบ่แล้วได้เด้อ อสุขีมันเสวอมันเครือไม่เครือเก่ามาบ่ได้เขาไถคนปลูกอย่าง แม่ยายจืนเพชรบ้านแพงสวัสดีจ้า
ส่วนทั้งนี้เพิ่นบ่ได้ไถคนผูกยางดอกยาย
เพิ่นเฮ็ดหยัง
เพิ่นตัดยางอยู่เนี่ย
บ่ได้ไถยากแม่นบ่
บ่
อุ้ยเป็นนิมิตหมายที่ดี
นิมิตแบบใดยาย
ก็จังหวะจังหวะในรอบปีคนขึ้นหลายแค่มือนี่
คนเบิ่งเป็นหมื่นพุ่นแล้ว
เนี่ย
ทาง YouTube
ทางนี้เด้
ทางนี้มีประมาณจัก
เอา ตามธรรมดาเนาะเออมีแต่พนักงานเพิ่นมือนี่
ครับ อ่ามีแต่พนักงานเจ้าหน้าที่
คอยละงืดลูกคอยได้เดี๋ยวเนี่ย
ลูกเจ้าเป็นอย่างไรยาย
คอยเลี้ยวขึ้นยังไงคอยว่ามันเอเลี่ยน
แม่นี่หยังขนาด
จักว่ามันแบกมาเฮ็ดหยังได้เดี๋ยวเนี่ย
แม่หยังล่ะเจ้าแบกหยังล่ะละ
สิว่ากุ้งกับพ่อแมนสิว่าหมูกับพ่อแมน
แม่ตัวหยังขนาด
ทักคอยยังเบิ่งบ่ออกอยู่เนี่ย
อุ้ยมาคือกันตั้งแต่ผู้ขี่หลังกับผู้แบกแหม
ซ้ำกันอารมณ์กันจังว่า
แม่นี่หยังเหรอแม่นี่หยังก็ตัวแท้ๆนั่นน่ะ
หยังละลาเนี่ย
จุงจุง
จุ้งจุ้ง
จุ้งอันถืออยู่ในมือแม่หยังขนาด
ไอ้ยำปลา
นี่
โอ้น้ำแท
ปลา
้
ตราคน
ตา
ช้างแบกกุ้ง
ตาคนแบกกุ้ง
ฮ่าฮ่าฮ่า
ข่อยบ่ได้ว่ามันเป็นคนดิเนี่ย
แม่หยังขนาด
ข่อยเบิ่งยามใดมันจังไดจังว่าเป็นคนอยู่นี่มันบ่เป็นคน
เอากระเบื้องเอาเมนคนนั่นล่ะ
ก็จังว่าแทนที่สิได้ตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันไปจังไดจังมาเป็นจังสี่ลูกข่อยน่ะ
ได้อีหยังล่ะ
มันเป็นคนปัญญาอ่อน
ฮ่าแม่
จ๋า
หิวข้าว
นั่น กินอีกแล้ว
เออ
มื้อวานนี่ก็กินมื้อนี้ยังสิกินอีกอยู่บ่
เออยายจื้น
จ๋า
ผู้บ่าวมาหา
ใส่ล่ะมันบ่เห็นแสงไฟมันบังตาโอ๊ย
นั่น นั่นเอง ค่อยๆย่างนะตามันนั่งก็บ่ใครบ่ดีปานใดนั่นน่ะ
อยากได้น้ำปลาจะขวดเนี่ยพ่อนะ
โอ้จะได้น้ำปลาจะขวดเนี่ยขวดละสามสิบบาทผู้ต้นนั่นน่ะ
เพราะว่ามันคน เพราะว่ามันเอิญข่อยมาเอาเงินบัดนี้แต่เอิญข่อยมาบอกว่าจะได้น้ำปลาพะนะ
<laughs>
เอามาล่ะมาเอามาขาย
เออ
ขายให้เพื่อนตัวเฮา
เขาบ่ได้เอามาขายแต่ยายจื้น
เอามาแจกบอก
เอามาให้พี่น้องซื้อ
โอ้ คือว่าเป็น เอาเอาไปให้เพื่อน
เออ
อ่ะ
ไม่ยังหรอเพื่อนเอายังเอามาซื้อละบัดนี้ผู้ซื้อกับผู้ขายก็ว่าพ่อปันกันแล้วเนาะกูว่าดิเนาะ
ไอ้เดี๋ยวแม่เดี๋ยวเดี๋ยว
กูกู
บ่แม่นเงิ
กูว่าคนอยู่ข้างล่างเป็นบ้าก็เฮาเด้เนาะ
โอ้
อุ้ยลืมตัวละมาสถานที่มองนี้ต้องใส่แมสปิดจมูกตัวที่ไหนแม่
ย
อุ้ยหา
เอาข่อยลืมแมสแม่บัดนี้
ฮะ ลืมข้าวลืมเอาแมสปิดจมูกมาหรือเปล่าครับ
โอ้ยข่อยก็ลืมแม่
อาหมด
มีเครื่องมีเครื่องสแกนมีมีเครื่องสแกนอุณหภูมิบ่เข้ามาที่ไหนอ่ะ
วัดแล้วค่ะวัดแล้ว
วัดแล้วมันบ่เรียบร้อยแล้วเอาถ้าเรียบร้อยแล้วคุณยายคุณยายชื่ออะไรนะครับ
จ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาออกซะเอาออกซะนั่งห่างๆกันก็ได้ดอก
แม่ยายจู
แม่ยายจื้น
น จ้า
ลูกเจ้าได้สนะ
ซื้อบักซาง
มาน้ำกัน
มาน้ำกัน
ได้คิวเท่าไหร่ล่ะยาย
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบไปนั่งรอก่อนนะครับ
อุ้ยยังไงไปนั่งทั้งปูนต่อ
มันเป็นอย่าง
อุ้ย มันบ่เป็นแต่ไปนั่งโน่นล่ะ
อ่าแม่
มันเป็นหยังขันมานางทักผีมันเป็นหยัง
ค่ะ
มันเป็นแต่ย่านโพดแหม่
ย่านมองใดย่านผู้
อ่
เบิ่งแต่ละแต่ละผู้
ใด
า
แต่ละคน
แม
อุ้ย่
ผู้สังกาท่วงเนาะ
แม่
ยังอีกิ
ห วข้าว
ว่าแต่ตัวเอาเอาเอากินก็กิน
อันพักกันมาแต่เศร้าปันใดก็ย่าย
ว้ายมาแต่ตีห้าพุ่นแล้ว
หิวข้าว
เฝ้ามายังก็รอแท้
เอาย่านบ่ได้คิวแรกแต่
เอาคิ้วก็ยัง
กินข้าว
ผ่านนั้น
คิ้วก็ยังจับให้แล้วเด้จับแต่หมู่บ้านนี่เด้
ฮละ มันยากเรียกยากงานเอาล่ะ
เด้
แม่
เป็นจังไดล่ะแซ่บบ่
เออ <laughs> แม่
มันอยากจางแน่จังหน่อยที่น้ำปลาใส่ก่อน
หิวข้าว
อุ้ยมันก็ใส่หลายแต่
อืม
น้ำปลาแท้ได้ครับน้ำปลาแท้ได้นั่นน่ะ อุ้ยจำกับจำคักจำเนี่ยนะ
อ่า หิวข้าว
ได้กินไปเลย
ย่างมาทันไหนกิน
โอ้ย งับไปกูสิป้อน
อย่าพึ่งมาหาไวรัสซาก่อนพี่
เอามาอะไรไป ว้าย
เพราะว่าเดี๋ยวนี้บ้านเมืองเรามีตั้งแต่ปัญหีห่วย
ปัญหา
ทนไปก่อนอย่าพึ่งใจร้อนเลยนะพี่ยารอให้โควิดซาพี่ค่อยมาหาน้องใหม่ยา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 ย
อ่า
บ่อยู่น้ำเด้อ
แม่
หากูแน่
แม่
หากูแน่
แม่
สุแลนหาแต่แตกยัง สุแลนให้ยังสู
แม่
เจ้าภาพเจ้าภาพ
แม่ แม่
คือบ่เอาโซล่ามไว้แน่ปล่อยออกมาเห็นหนังละฮะน่ะ
สุญานยัง
มันก็ย่านเจ้านั่นตัว
แม่ยาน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 
เอาย่านเฮ็ดหยังกูเฮ็ดหยัง
ยานยานยาน
มึงญาติอีหยังดอกบักอันนี้ก็เลย
ยานลิง
แต่พี่บ้ามันก็หูจักว่าลิงแหม่ มันอยู่บ่มันเป็นคนหรือมันหยังเดี๋ยวนี้
ปาก เอาไม้กูมีดอีโต้ฟันปากแกบาดแน่
นี่บอกเขาเจ้าว่าคนไม่ใช่คนนั่น
<laughs> แม่ยังว่าเป็นคน
พอเคยเบิ่งตั้งแต่หนังคนคนไฟบิน
วางไหน
อันนี้ ลิงแบกมีดวันนี้
ฮ่าฮ่า
ปาก ปากว่าจะกินเข่าเนี่ยปากผู้อื่นก็เอิ้นเอิ้นจะเอิ้นหาแต่แตกยัง
เนี่ย ก็สิบ่ให้เพิ่นเอิ้น
ยื้อใช้ล่ะ
คนดังมองยางหางยางมาหายากว่าติ
ไปแล้วบ่ไป
เอิ้นแล้วไปอลาดสำหรับคืนหอดเจ้าแล้วยางมาเอิ้นเจ้าซื่อๆนี่ละ
เออมามามา
ไม่หยังกันอีกเนาะกูว่านี่เนาะ
มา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 เร็วๆเนี่ย
ไม่หยัง
ฮะ
โอ้
นอนอยู่ข้างรถ
เออ บาทห้าสิบบาทบนตัวนี้
ยางมาถามเขาไม่ใช่แหลมมามีจืดนอนอยู่ใส่พะนะ
ขอบ
ยางมาถามกันซ้ำทีนี่ซื่อเนี่ย
ร้องเพลงขอบคุณบนเนี่ย
ฮ่าฮ่า
โอ้สิขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆที่มีน้ำใจให้ผม ขอบพระคุณเด้อท่านผู้ชมที่ให้เงินผมคนละนิดละหน่อย มีแต่แบงค์ยี่ทำไมไม่มีแบงค์ร้อย
นั่น
ให้กับผมเยอะๆหน่อย ผมจะเอาไว้ไปออกรถ
เอาคือว่าหัวคือว่าหัวหน้าที่ซื้อให้อยู่
มา จากย่ามไหนบูหัวหน้ากันเลย
เอาพาไปเบิ้งเราเดี๋ยวหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่
ฮะ ขึ้นฮอด ปาด
เอาสิซะลงไปเล่นน้ำกันอยู่ข้างล่างปุ่นไป
ก่อนเร็วๆเนี่ยเขาแห้งวายข่อย
แมนอยู่
แม่หิวข้าว
บางนี่กิน
กินฉี่ไปก้อนบักปอบมึง
กินบ่อีเป็นได้เลย
แม่แม่ ลิงหลังเพลง
มันโดนมันโดน ขึ้นฮอด
เอาคือทอดกันยังสิมาคือทอดกันคักยังถึงง้ำนี่แต่ได้ดิ
ฮะโควิดสิติด
คันห้าพี่น้องคือทอดเพราะงี้แหลมมาสู่คนสิบ่แจ้งกับมองพุทธิสนะ เอาเอาหอมหมดกันมาเนี่ย
โอ้ย
หอมจนตัวแตกปะเนี่ย
อันยี่สิบบาทนั่นก็หอมเอาวสัน
<laughs> ตายโลดว่าสันแล้ววะ
ตายแม่มันดอก
บัดสิไปตายโลดพะนะว่า
มีดฟันปากเอาได้
<laughs> เหรียญก็ไปว่าเหรียญเหรียญกับขุนแหลมเด้อวะที
เห็นบ่มีที่โต
ขุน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 ศอกร้อยร้อยร้อยเข็มหมดตัวนี่ มันได้ยินที่สายาอยู่โน่นสั่งตะกี้
พูดแล้ว ไม่
นี่แบกถุงปุ๋ยกันมันเล่านี่แล้ว
ให้กว่า ให้กว่าขุนพ้นหน่อยพูดแล้ว
นี่น้ำงานบรรดาแพนนี่ก็แบกถุงปุ๋ยกันมันเล่านี่แล้ว
ถามเราดูเราได้คิ้วตัวไหนเราคือมาสาก็มู
ได้คิวเท่าไหร่ยาย
ในคิวหนึ่งค่ะ
ว้ายยังไม่เห็นอีหยังอยู่
คิวหนึ่ง
แม่
คิวสามร้อยเขาเจ้ายังมากก่อนครับคิวที่สองร้อยก็มากก่อนเจ้าสั่งยังอยู่
โอ
ถ้าจะขึ้นบักเผาอยู่บ่ดน
้ย ยากยากน้ำม้วนน้ำควายนั่นล่ะ
ยากหลายคัก
เออ
มาหอดมาถึงแล้วเอาบ่เว้าอีหยังหลายดอกครับถามหน่อยว่า ทำไมถึงต้องมาที่นี่
เอาก็ มาสแกนหน้านั่นแล้ว
เอาสแกนอยู่บ้านให้ลูกให้หลานก็สแกนได้เลยล่ะครับ
บ่ติดเลย
มันเป็นอย่างครับ
เพราะว่าหน้าหน้านี้ไม่ใช่หน้าคนพะ
นั่น บ่ต้องบ่ต้องไปถามโทรศัพท์ดอกสแกนด่าถามผู้ใดเขาก็ว่าบ่ว่าหนาคนนี่
เอาบ่แม่นหน้าคนละหน้าหยังสะดีอ่ะนี่
เอาพี่น้องหูบ่ว่าหนาไม่ใช่แหลมคือหยัง นั่นล่ะ
<laughs> เข้ากันดีเนาะเล่นนะเนาะ ห่วยโอ้ย
ฮะ
บ่ใส่แมสได้บ่
อ๋อบ่ใส่แมสก็ได้อยุมือนี้อนุโลมเพราะว่าเป็นสถานที่ปิดของมาเจ้าหน้าที่เพิ่น
นี่
จ้า
สแกนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โอ้ จ้า
ครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จัดการให้ได้ย่ายเด้อเอาไปแบกเอาเสียมของเจ้าเอาไปแบกเอามีดของเจ้าไปเก็บให้เขาที่เขาทางเอาคิวต่อไป
จ้า ไปล่ะคิ้วไปล่ะ
นี่ละเอาหนูหนูเอาหนูไผ่
ได้ค่ะเฮ็ดให้แน่ค่ะ
เฮ็ดอะไรเนี่ย
ค่ะ
เอาเฮ็ดว่าเป็นติ
โอ้สแกนอยู่พุ่นกันมันบ่ได้จักแค่หมุนหลุมหลุมบัดเสว่าจะว่าหน้าด้านหน้าทน
นี่สแกนเพิ่นว่าให้เอาหน้าตั้งใส่ตรงๆเนี่ยเอาตั้งใส่ตรงๆนี่ เออ แล้วแอปนายมันดีๆ นั่นละ
จังไหนก็บ่ได้ดอกค่ะ
บ่ได้เอาไปนั่งคิวต่อไปสักก่อนเอา
โอ้ย
เอาคุณกับปุ๊กลุก
ให้มัน
นาง
แม่อสม
วน
ดวน
ติดปัญหาเดียวกัน
ไม่มีค่ะ
ฮะ
ไม่มีค่ะ
อหย่างบ่มี
ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ
เอาได้แล้วมาหาสแต็กอหย่างกันนะ
เอา
มาเบิ่งหมู
เอาเพิ่นซาดมาไหม
เออ โอ้โอเปอร์เซ็นต์มา
ได้แล้วก็ไปดังอีปอบมึง
ที่
หามึงก็
เอาผู้นี้กติดปัญหาคือ
จ้าปัญหา
สแกนหน้าไม่เจอเหมือนกัน
มันบอกว่าอ่าหน้าฉันไม่เหมือนบัตรประชาชนค่ะ
มันไปเหมือนอะไรครับ
ไม่รู้ว่าเหมือนอะไร
ที่อาสนะสแกนหน้าเพิ่นบอกว่าให้เข้าเข้าใกล้ๆ เข้าใกล้ๆมองใส่ไฟให้มันแจ้งที่สุด เออ โอ้แคะอยู่ติดอยู่ดอกเอาเอาคิวต่อไปเอาคุณยายจื้นกับหลานมาบัดที่นี่มาเจ้ามาหอดเวลาเจ้าเหรอยายจื้นมา
น่ะ
โอ้ยโอสวาแน่หอดตักเทือแน่ถาโดนเรากินก่อน
เอาแม่ เอา
เอา
ไม่งั้นล่ะสูไปเบิ้งทางนี้
งานจะไหนจะบ่เบิ่ง
ลุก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 
ตายเลย เฮ็ดจะไดบัดนี่ ฮะ
เอาเป็นยังไงจะโอ้ย
เอาเฮ้ย
แม่เลียด
หัวแตก
เอา
แตกว้ายไปเม็ดปุก
โอ้ย
โอ้ย
เอาเนี่
บ่ได้ที่ข่อยย่าน
ย
โอ้
เลือด
ยหัวแตก
เดี๋ยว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 
เอาเก๊ก่อน
โทรเอามูลนิธิก่อน
เฮ็ดเวทีจังไหนน้อนี่น้อ
โอ้ยมันฝ่าวมันฟังเป็นตั้งแต่ละ
นะ
ฮัลโหล
ผ้าคอยไปหาหมอ
นั่งก่อนไม่ใช่นั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งก่อนนั่งก่อน
ผ้าคอยไปหาหมอ
ก๋วยเตี๋ยว
เว้ย
โอ้ย
ผัดหมี่
โทรศัพท์มันพูดแม่หามูลนิธิพูดแม่
ว่า
โอ้ยจะไหนจะเอินหาก๋วยเตี๋ยวบัดนี้
ฮัลโหล หกหกยังเกาะ
หนึ่งหกหกเก้า
เก้า หนึ่งหกหกเก้าฮัลโหลขณะนี้มูลนิธิอยู่ที่ไหนรีบมาที่นี่ด่วนเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีคนมีคนเจ็บรีบมาเดี๋ยวนี้
โอ้ย โอ้ยวิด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 
ได้ยินแล้ว รีบมาด่วนแหลมทอง ประเทศไทยเป็นผู้ให้ประกาศ
โอ้ยเนาะตายพอดีละ
ยากแมวเนาะ
ผู้หนึ่งสิตายยังมาเฮ็ดเหรียญเสืออยู่ฮะนี่เอาเอาไปไปมันบ่ทันดอกกษัตริย์พากันไปเอาเองไปไปไปอยู่ข้างในพุ่นอ่ะ
ซีเมน
เรียมเรียก
ซีเมน
เอากันเข้าไปปัวข้างใน
เอาไว้ไม่ใช่
ซีเมนแหลมทองประเทศ
เอาย่ายย่ายย่าย
หามขึ้น
ไปไปออกไป
เอาเอา
วิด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 
เอา จับ จับเอาย้ายออกจากบ้านเนี่ยหลีกทางจากบ้านเนี่ยเปมาแล้วเปมาแล้ว
โอ
เอาก็โยนแห้งแท้
้ยกูบ่ กูบ่ตายย้อนเบาหวาน
เร็ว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 
กูจะตายย้อนเขาย้อนกูนี่แหละ
เร็วๆนี่
ซอยแน่โอ้ยปวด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 
โอ้ยเลือดออกปะคัก
โอ้ยมาคือละเมียดละไมเถอะบุเว้ยโจมคนเจ็บไปใส่นั่นไหม
ปวดปวดปวด
เร็วเร็วเนี่ยมูเจ้าไปห่วงหยังนะก็รอกกระแดดเถอะเปียมาเร็วเร็วไหม
โอ้
เอาเร็ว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 เอาใส่เอาใส่ เอาหลีกแกแหลมหลีกเจ้าหลีกเร็วเร็วเฝ้าเฝ้าเฝ้า ไปไปไปหามไปบัดนี้
โอ้
ไป
ไปคุยกันทางในปุ่นเฮาไปไปไป
ย ได้บ่น้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าโอ้ยโอ้ยโอ้ย สูบมีตาที่สูหากินแม่สูอีหนาช่วยไปพ่อ
เอาข่อยไปน้ำแน่
คนนอนโคโลอยู่พี่แม่
โอ้เลี้ยวแน่โรงพยาบาลสิง่ายกว่านี้
อย่าบอกอย่าบอก
เอา
จับ
เอา
เอาเคิกคนออกไปมาเคิกคักเคิกแน่เท่
เร็ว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 
มันเป็นลูกมันเป็นศัตรูกูเนาะ ไม่เห็นกูเอง กูว่ากูจะตายอยู่บอกเงินบ่ได้แต่กูจะมาตายอยู่ดิจ้ะ ช่วยเด้อเจ็บปวดปวดแม่
ไปไปไป กูก็เลยได้เป็นหมอ
ไปไปไปเนี่ย ไปหามเข้าทางใน
ไป หาม หันหน้าใส่กัน
เอาไปแล้ว
เอาหันหลังใส่กันจะได้มาเนี่ย
เออไป
เออไปไปไป
ไปย่างไปทางนาไปเนี่ยไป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 
ถึกแล้วล่ะถึกแล้วล่ะไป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 
เออถึงแล้วเอามามามา ไป
แม่บัดโอ้ยบ่บ่หยุ่งเกี่ยว
ตายก็เก้าบัน มาเร็วๆปลุก
อืม โอ้ย คันหูจังสี่กูย่างไปกูหอดโรงพยาบาลตะดู
ผู้ใดล่ะยายแหลมมือยายจื้น ฮะ <laughs> โอ้ย
คันหูจังสี่กูย่างหอดโรงพยาบาลตะโดนแล้ว
เอามา เอายายแหลมแท่นก็ได้ดอกมันมันได้หลายแล้ว แบกผู้ใดดอกแบกแม่ผู้ใดล่ะ เอาผู้เดียวนี่ล่ะ เงินเศร้าบาทหนึ่งเสียผู้ละสิบบาท ซื้อขี้ให้มากินกับบ่ยิ้ม ไปใช้ละบาทอีกทางโรงพยาบาลเนี่ย โอ้ย อันว่าป่าหลายหลาย ก็บ่ตกเบ็ดมาให้จักโตเนี่ยเพราะได้หนึ่งมืออื่น ขอบคุณหลายๆ ที่มีน้ำใจให้แหลม
กาแฟเสดิร์ดเสดิร์ดตั้งแต่หยดแรก เปิดรับออเดอร์ตั้งแต่มื้อนี้ฮอดวันที่ ยี่สิบ กุมภาลดราคาเด้อพี่น้อง หนึ่งกล่องราคา สามร้อย บาท สองกล่องราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท สามกล่อง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สนใจโทร ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสามเก้า สามเก้าหนึ่งห้า อีกครั้ง ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสามเก้า สามเก้าหนึ่งห้า หรือ ไอ ดี ไลน์ แอดเสดิร์ด แอด เอส เอ ดี อี อาร์ ดี เอส อย่าลืมพี่น้อง กาแฟเสดิร์ด